สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยทูจ้าทูจ้าอย่ากินทูจ้าก่อนไว้ทูจ้าก่อนอย่ากินน้ำพอกไว้ไว้ ยูกิ ยูกิตบมือตบมือ ตบมือ ตบมือแล้วก็ทูจ้าไว้ไว้ทูจ้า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 ไว้ ทูจ้า ทูจ้าทูจ้า ทูจ้า อืมนั่นแหละทูจ้าอืมทูจ้าทูจ้า อย่าให้กินหลาย มักกินน้ำแข็งโอ้ยก้อนน้อยๆก็แต่ว่าบ่อยากให้เพิ่นกินหลายเนาะอากาศร้อนกินแต่แนวเย็นๆเลย ตกอู่บ่คือนี่บ่
เสืออู่ค่ะ
บ่รู้ เชือกขาดชายอู่รุดบ่ ตกปุ๊เรากำลังกินนมอยู่กำลังนอนกินนมนมบ่ทันได้เบิดซ้ำ นมยังยังอยู่กำลังกินไป เหลือหาออนนมเจ็ดเจ็ดออน ตกปุ๊เลิศว่ะ อย่าให้กินลายแล้วจากกระไดเอาไปเชื่องไว้เลยน้ำแข็งฮะมันเห็นมันก็แอวอยากกินอยู่ ทูจ้าทูจ้าดู ทูจ้าปลาลุงสวัสดีจ้าปลาลุงทูจ้าทูจ้าทูจ้า เออ เอออีนางตกอู่วะกำลังนอนกินนมอยู่ตกใจรถให้ อาเจ็บเติบอยู่บ่เนาะ เออ
กินบ่
อู่ท่านได้ผูกก็คอยฮักการลงมาแต่เตรียมต้มขาไก่มิวกี้
กินบ่ กินบ่
ต้มหอมๆแบบว่าต้มฉีกกินไปตอนนะพี่น้อง
เออ เออ
ตอนขามันนะจับน้ำมันป้อนเพิ่นแล้วก็ฉีกตอนเนื้อไก่ไปเปื่อยใส่พร้อม กับข้าวเหนียวเนาะ
เออก่อนไหม
กินข้าวเหนียวกับของกินได้แล้วแต่บางเถื่อฮาบ่มีก็กินข้าวต้มคือต้มสำรองไว้
กินบ่ เออ เออ
ตอนเช้าแอวอยากกินข้าวเลยแต่เก่าให้บ่อยากกินข้าว
พอพอพอ
เดี๋ยวนี้ให้อยากกินข้าวใหญ่แล้วจักยากแล้ว
อากาศมันร้อน
นี่อู่เพิ่นพี่น้อง เพิ่นกองอยู่มองได้กี่ดิบ่ อีนางค่ะ
เอาอาหารนะ
<laughs> กองยอมอยู่ดีมันก็เล่นออกจากอู่ เอาแต่เสือกหั่นผูกปะนี่ ลวดมันขาดพี่น้องใส่บ่ได้เฮิงบ่คิดว่ามันสิขาด บดมันทูกอดไปกอดมาขาดทั้งหมดอะไรก็ นี่ตัดเอาเสือกบนไกวนี่ไปครึ่งหนึ่งไปผูก เสือกอันนี้ค่ะบ่ได้ขาดเสือกอันนี้ เส้นบ่ได้ใหญ่ปานใดเลยเสือกก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันหักมันแตกออกขาดออก เปลี่ยน ตัดเอาเสือกของไกวนี่นี่มันยาวค่อยเลยทบเสือกไกว ตัดอันนี้นี่ครึ่งหนึ่งแล้วก็แก้ออกผูกใหม่ <laughs> โอ้มิกกี้นอนกินนมอยู่ไกวไปไกวมา ตกปุแล้วค่อยต้มไก่อยู่เทิงเนาะพี่น้อง เสียดายอันตอนมิวกี้ตกก็บ่ได้เห็นซ้ำจะพอคนอยู่ ได้ยินแต่เสียงไห้ ก็บอกไปใช้ควายน้อยไปใช้นะ ตกเด้อลูก ตกนะ คนขี้ดื้อคนขี้ดื้อเขาคือ อุ้ยตะปูเล่มเดียวนั่นจะได้หรอ ไว้ไปก็ว่ามันจะบออันดับว่าตะปู บ่มั่นใจนะ หนัง หะมองได้บ่มิวกี้จักเป็นไม่ช่างพี่น้องเขานี่ยังเห็นอยู่ มูเศร้านี่พื้นเต็มอยู่นี่นี่กับนี่ในแขนก็มีนี่สองข้างเลย จักแพ้อีหยังจักเป็นอีหยังก็บ่ฮู้ดอก ลายมือยังบ่ยุบลงแต่ว่าข่อยทายาใส่คือไข้เนี่ยได้ ยาเป็นหลอดนะยาเป็นหลอดทาผื่นคันตุ่มคัน ความดื้อทำไม กิ้งตกเตียงลูกตกเตียงไปที่ตก ปลามอนตกอันนี้หมื่นศาสตร์อีก ทุจ้าเด้อทุจ้าปลาลึงทุจ้าปลาลึงทุจ้าเออนั่นแหละทุจ้า เออ ทุจ้าทุจ้าทุจ้าใหม่ดูทุจ้าใหม่งามๆไว้ ทุจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้างามๆไว้ลูกไว้ มิวกี้ สวัสดีจ้างามๆหันแนมบังรถ รถไปไวไวกันแนมทันด้วยทุจ้างามๆไว้ไว้ สวัสดีจ้างามๆ อืม กินข้าวกับปิ้งไก่บ่มิวกี้ ข้าวเหนียวป้อน ข้าวต้มบ่อยากกินไปได้แล้วแนวใหญ่เลยแต่ลังเถื่อ ต้มไว้เวลา คนที่กินแล้วก็ออกมาละลายอุ่นให้กิน บ่ได้ต้มไว้ลนต้มประมาณกินซองเถื่อนี่แหละ ต้มประมาณไว้กินซองเถื่อนะเพราะว่าสำรองไว้เวลาเขาบ่มีของกินของกินแบบมิวกี้กินได้กะ ให้กินข้าวต้มเนาะมิวกี้ ข้าวต้ม กะถ้วยน้อยหนึ่งเถื่อกับบ่เต็มถ้วยเน็ตๆกับกินข้าวเหนียวผัดกินลายได้ลายคำลายคำหนึ่งเวลามันบานออกมากว่าอีกข้าวต้มถ้วยหนึ่ง เขียวเล่มที่สามกำลังขึ้น โอ้หิวน้ำได้กินน้ำลงมากินหิวน้ำเลยเจ้าว่าอีนางหิวน้ำไปจัง เอาน้ำมิวกี้กินก็ มิวกี้เอากินน้ำอะน้ำมิวกี้เป็นน้ำน้ำต้มเนาะน้ำต้มสุกที่มันเย็นแล้วนะพี่น้อง กินน้ำปะลูกปะ อากาศร้อนปะ อยากป่ะอยากกินน้ำป่ะอะ อยากกินป่ะ เอออยากคำพิเศษเลยอยากเลยพี่น้องเอ้ยเออได้ไปเอาให้กิน ไผ่น่ะน้อยๆอ่ะไผ่ฮะ <laughs> ช่องเวนเวนก็เก่างัวมัวซะบริสุทธิ์ ไผ่อีน่าน้อยๆมิวกี้นี่ ไผ่นี่ ผู้เฒ่าบ้านนอกเขาอย่าให้ช่องเว้นด้วยคอยให้ช่องตั้งแต่น้อยๆผู้พี่น้องตั้งแต่เห็นหุ่งเนาะไผ่ฮะลูก ไผ่หาอีน่าน้อยๆค่ะไผ่หาผมจอกๆค่ะ <laughs> หน้ากระจกก็ได้ นี่นี่ลิ้นนี่ อันนี้กระเป๋ากระเป๋าเครื่องทาหน้าแม่ เช้านี่ มิวกี้อาบน้ำอยู่เตียงกลางเว้นบ่ได้อาบเนาะอาบตอนเช้ากับตอนแลง ค่ำๆก็เลยเพิ่นลิ้นน้ำในกระมังอยู่ก็เลย มาทาหน้าอยู่นี่ อ่างอาบน้ำก็บ่ได้เอาไปเป่าลมมันแวบเลย ก็สิบ่ค่อยได้ใส่ในใจก็อยากเปิดน้ำใส่ละลายมันบ่มีน้ำเดี๋ยวนี้เห็นกระเต็ก น้ำจอบเอาเบิดมือเบิดเว้นพอแต่คออาบมือใดก็ได้ คำเป็นไพ่ดับมือหนึ่งนี่บ่มีน้ำอาบนะ บ่มีน้ำใส่อ่างก็ได้ ว่าแล้วก็ สะแพนบอกเปิดจอบเอาน้ำเพอปิดไว้เป็นชั่วโมงเนาะ บัดนี้มันมาแล้วเปิดก็ แต่ว่า ได้ดอกประมาณอันสามทางซีใหญ่นะพี่น้องกระเบิดเปิดเธอหนึ่งนอกไปจากน้ำใส่น้ำซอยน้ำสักทรงสักสักผ้าอีก กัดลูกโป่งแล้วนะ มันแวบมันเลยมันเป่าให้ไหม มันแตกดีดปากนะคะตุ๊บนะคะ ห่านปากนะเป่าเป่าเป่า เป่าคอไก่ให้ป้าลุงเบิ่งเอาไว้ เป่าเป่าลูกเป่าป้าลุงเบิ่งนะ เออ เป่าเป่า โตมันอยู่ผู้ถอดออกมาเป่า เป่าปากมันก็ได้คอมันก็ได้ลูก เอาเป่าบนถึกทางค่ะ เป่าเป่า อืม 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 อ่า เห็นมักปุ้งล่างน้ำเลยเนาะ เอายางอันนี้หัดลมมันออกหัดบุรียางมัดผมหัด คนน้อยเอ้ย มั่งลิ้นลูกโป่งบีบแตกไปสองหน่วยมื้อเช้านี่ พญาโตเป่าไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละค่ะมันมันพลอยเลยเนาะสองหน่วยมันก็เลยแตก อันนี้จะเป็นหม้อต้มไก่พี่น้อง ขึ้นมาเบิ่งหม้อต้มไก่เมื่อกี้ โอ้ย มันฮ้อนบ่วงสั่น ต้มข่าไก่
อย่าไปเดี๋ยวลบเสียพอใช้ค่ะ
ยืนตบมือตบมือ ตั้งไข่ตบมือขาเพิ่นงะอยู่เด้เพิ่นยืนตั้งไข่ไปได้
ยืนดิดิ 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 ปะ ปะ
อาหารมันมันอันนี้มันก็บ่เฮ็ด
ปะ
ยืนแล้วก็ปามือก็ตบมือ
เออเออ
ได้น้อยเดียวก็ได้เฮิงเติบกี่ ตบมือตบมือยืนยืน
ยืน ยืนก่อนนะยืนลูกยืนก่อน โชว์มึงรู้หาเก่งมาหา
ยังบ่นอนอยู่สาวมิวกี้นะ ก็ไปใช้ออกมาเล่นน้ำ
สบายดีเด้อพี่น้อง
อันตั้งแต่ นอนตั้งแต่พ่อเขาเปลี่ยนอะนะซานผู้ได้ดกสิบห้านาทีนะ
โอ้ยฮ้อนเด้
ระวังไงหลังเขาตบมือดูมิวกี้ยืนโชว์ตบมือ
เออผู้เก่งเออตบมือตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
เอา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 
เอาเอาเอาเช็ดเลยเอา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 
ยันตกเตียงเหมือนอย่างดอก กำลังตั้งไข่ภาษาบ้านนอกฮะเอิ้นตั้งไข่บ่ฮู้อัน ก็จะเอิ้น
ไข่ตั้งอะไร
คนอื่นเอิ้นนะได้ก็บ่ฮู้เนาะ
ตั้งไข่
กำลังแบบว่าปะมือยืนน้อยๆหนึ่งงอกแงกงอกแงกงอกแงกแล้วก็ล้มจักได้จักวิก็บ่ฮู้หรอก เอาเอากายลงกัน
เอาเช็ดลงเอาเอา ตกแท้ๆ เอา
บอกเดี๋ยวเพิ่นอยากลงนี่หันหลังมาเหงาๆเลยปวดขาลงเด้อพี่น้องผู้เสื้อตกแล้วก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำหรับเนาะมิวกี้สิอยากลงตกเตียงเลยพี่น้องเอ้ยพอๆคลิปหน้าเด้อ
เก่งใช่ไหมผู้ผู้
อ้วนแฮงสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีเด้อพี่น้อง ฮ้อน
ใช่ก็ได้ <laughs> หน้าเทเบอยู่แต่หื่นในเพิ่นนี่